แล้วใช่ไหมอาจารย์ต้องเข้าใจทอมแล้วใช่ไหมอาจารย์ทอมเข้าใจโอแล้วใช่ไหม
ก็เข้าใจอยู่แล้วอ่ะพี่ศรีว่าไงพี่ศรีส่งของขวัญเข้ามาได้เลยเอาหมูเด้ง 9,999ตน
อะไรนะบอกว่าก็เข้าใจอยู่แล้วเหรอ
เออนะมาเร็วพี่ศรี อ้าวหายไปไหนล่ะพี่ศรี 9,999 ชิ้นพี่ศรี อ่ะ
ไหนอะ
เมื่อกี้เห็นแวบหนึ่ง พี่ศรีหายไปในทุ่งหญ้าสวรรณาแล้ว เอาเข้ามา
ใคร
มาแล้วพี่ศรี โจ สอบราชการไว้จะได้ไหมนะเดี๋ยวดูให้เออดีนะทุนโจเป็นแนวโน้มในทางที่ดี
อืม
คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะสอบได้นะภายในนี้3 วันนี้นะ
อะไรเนี่ยอาจจะยอมรับอะไรอย่างนี้
ยอมรับผลงานฝีมือนะการเรียนเอาพี่ศรีจะถามอะไรพี่ศรี พี่ศรี ศรีพรุ่งนี้จะมีโชคไหมก้าเดี๋ยวดูให้พี่ศรี
พรุ่งนี้จะมีโชคไหม
ยังไม่มีต้องหาโชคต่อไปไม่ใช่เหรียญ
ไม่ใช่เหรียญ ไม่ใช่เหรียญ
แต่พี่ศรีหาเงินได้นะไพ่ใบเนี้ยนะ
ได้จากการงานการเดินทางเรื่องงาน
พี่ศรี คนละ 9,000
แต่ไม่ได้ถามนี่เนอะว่าได้โชคมาจากอะไรเราก็ตอบว่า ได้มาจากการเดินทางเรื่องงานไม่ได้
900 เหลื
ต้องบอกว่า ได้โชคไหมเฉยๆก็น่าจะยังไม่ได้
ออีก10 นาทีนะพี่ศรีนะ
อาจารย์โอ้ก็ว่ายังไม่ได้อาจารย์เขาว่าได้ไหมล่ะ
ยังไม่ได้อ่ะยังเหนื่อยอยู่ พี่ศรีเครียด พี่ศรีเครียด
อะอะไร ผมจะได้อายุเท่าไหร่ครับ มาอีกละอายุเท่าไหร่ ได้อะไรก็ไม่รู้
คือ ก็ไม่รู้ว่าได้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็อายุเท่าไหร่ คือถามกว้างมากแล้วก็ไม่มีหมูเด้งด้วยไม่มีหมีอุ้มหัวใจด้วย ถือสละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติ
วันนี้จะทำเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยล้าวันนี้เหนื่อยล้าเพราะว่าต้องรอนู่นรอนี่รอนั่นแล้วก็ต้องเดินเดินนู่นเดินนี่เดินนั่นไปตรวจไปเช็ค
ได้นอนพักปะที่โน่นอะ
ไม่เพราะว่าต้องไปเช็คเอาบัตรประชาชนไปเช็คเช็คนู่นเช็คนี่เช็คดูค่ายาค่าหมอค่าไอ้นี่ค่าเตียงและค่าห้องวันละ 4,400
อ่ะเร็วดู
เอามา
วันอังคารไปเจรจาเรื่องงานจะจบด้วยดีไหมคะ
นะพี่ศรีส่งดอกกุหลาบมาแล้วนะเดี๋ยวดูให้
แล้ว เนี่ยเดินทาง
เดินทางไปได้ดีนะคุณศรีนะใครส่งของขวัญผมดูนะแต่ถ้าใครไม่ส่งของขวัญถือสละสิทธิ์ไปเองโดยอัตโนมัติเด้อ
อะไร ผมจะได้แฟนอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อยังไม่ได้นี่เลยคุณยังไม่ได้ส่งของขวัญผมบอกให้ส่งหมูเด้งมา
แล้วจะตอบเหรอ
ไม่ตอบอ่ะ เพราะมัน
ไม่ถึงเขาส่งก็ไม่ตอบอยู่ดีคำถามแบบเนี้ย
ก็ใช่ก็ไม่